สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชนฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พวกที่บอกเห็นแก่ชัยพลเถอะห่วงชัยพลบ้างอย่าหยาบคายเลย แล้วที่ทนให้มันด่าทนายตั้ม ด่าแม่ด่าเมียทนายตั้มด่าป้ายานทุกวี่ทุกวัน เป็นแรมเดือนนี่เรายังอดทนไม่พอหรือคะ อย่าทำเป็นหูสูงรับฟังไม่ได้กับคำด่าของนางจุดๆๆแต่มาทำใจบางรับไม่ได้กับการที่พวกเราต้องปกป้องตัวเองเลย มันสมเพชบ่งบอกว่าพวกคุณเห็นแก่ตัวไม่ต่างกับพวกวงแหวนจุดๆๆของชัยพล ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ป้าเอ็นดูสองผัวเมียนี่มานานสนับสนุนหลายอย่าง โดนด่าหลายครั้งยังคอยปรามพวกเรา แต่นี่ลามไปถึงลูกสาวแสนน่ารัก ลากทนายตั้มมาย่ำยีพูดใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานาจะให้ทนอีกเหรอ ใครที่บอกว่าสองผัวเมียนี่ไม่เกี่ยวนะก็ตามใจคุณในเมื่อปิดหูปิดตาไม่รับฟังเหตุผล ที่พวกเราอธิบายชี้แจงไป เหนื่อยซะเปล่าๆในเมื่อคุณ และ เข้าใจกันไปคนละทิศคนละทางก็ทางใครทางมันละกันใครที่คุยกับพวกคุณรู้เรื่องก็ไปคุยกันซะ ทางนี้เหนื่อยแล้วพอแล้วถึงจะเป็นหิน ถ้าโดน กระเทาะทุกวันมันก็ร้าว ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อก่อนหนูจะเป็นคนที่ F ลุงเกียรติมาก เพราะพูดตรงๆ ตลอดวิจารณ์แบบคนกลางที่มองไปเกี่ยวกับชัยพลมาวันนี้ขอบคุณหลายคนที่มองเห็นว่าสุดท้าย มันผิดจากที่หนูพูดที่ไหน ถัดมานะครับบอกว่า หนูวึงผู้มองการไกลแต่เราชอบนะตรงดีค่ะ ระยะหลังน่ะ มารู้สึกไม่ดีกะตะพลเพราะเรามองอย่างเป็นกลางไม่อวยเกินแต่ FC เขาเยอะเราก็เลยเฉยๆแต่หลังๆมานี่น่ะลามปามป้าหนักมากอธิบายก็แล้วชี้แจงก็แล้วขนาดมีหลักฐาน ที่ว่าทีมงาน จะหา ได้อย่างยากลำบาก เอาให้ดูก็แล้ว ยังมึนแบบนี้ทางใครทางมันดีที่สุดแล้วค่ะ เหนื่อยเปล่าค่ะ เพลียใจด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ป่านนี้บัลลังก์เปิดแล้ว เถยคงรู้แล้วว่าใครเป็นทนายโจทก์ เถยเห็นแล้วยิ้ม แพ้กรูแน่ กรูล้านหนึ่ง แต่ทนายเกิดผลแค่300,000 เบาๆ งานนี้มีฮาเหมือนคดีผมบางชะมัด โจทก์ผมเพิ่งขึ้น ทนายโจทก์ก็ผมบางๆ ส่วนจำเลยไม่ต้องพูดถึงล้านแล้วจ้า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า วันนี้คดีอะไรครับ ถัดมานะครับบอกว่าศาลตลิ่งชันหมิ่นประมาทค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ป้ายานครับ ขอถามประดับความรู้หน่อยครับ ถ้าไอ้เถยผิดแล้วไม่มีเงินจ่าย มีสิทธิ์ติดคุกไหมครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับ ก็ติดคุกแทนได้ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคดีที่ทนายฟ้องทนายไม่ได้เรียกค่าเสียหาย ก็จะมีแค่ค่าปรับ ถัดมานะครับบอกว่า น่าจะเรียกนะคะป้า ชอบหาแต่เรื่องค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า จบอาญาแล้วชนะแล้วต่อแพ่งได้ค่ะ ถ้าอยากจะเรียกเงินน่ะ แต่มันจะเอามาจากไหนมาจ่ายหลายสิบคดีขนาดนั้น ถัดมานะครับบอกว่า มั่นใจทนายเกิดผล เพราะเท่าที่เจอคนรอบข้างมา คนอยู่บ้านไม่ค่อยได้พูด พนมมือเป็นส่วนใหญ่ พอออกนอกบ้าน จะเก่งกาจมาก หน้าไหนก็ขอให้มาเถอะ ถัดมานะครับบอกว่า ทนายโจทก์ซักเก่งอีหลีเด้อ ถัดมานะครับบอกว่า อยากเห็นหน้าเถย ตอนเจอทนายซัก คงจะทำตาขมิบขมิบ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พวกที่บอกเห็นแก่ชัยพลพอเถอะ ห่วงชัยพลบ้าง อย่าหยาบคายเลย แล้วที่ทนให้มันด่าทนายตั้ม ด่าแม่ ด่าเมียทนายตั้ม ด่าป้ายาน ทุกวี่ทุกวัน มาเป็นแรมเดือน นี่เรายังอดทนไม่พอหรือคะ อย่าทำเป็นหูสูง รับฟังไม่ได้ กับคำด่าของนางจุดๆๆชั้นต่ำ แต่มาทำใจบาง รับไม่ได้กับการที่พวกเราต้องปกป้องตัวเองเลย มันสมเพชบ่งบอกว่าพวกคุณเห็นแก่ตัว ไม่ต่างกับพวกวงแหวนจุดๆๆและชัยพล ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าถ้าชัยพลไม่ออกมาปกป้องงานนี้น่ะมีแต่เสียกับเสียอย่าลืมว่าทำบริษัทครีมคนสนับสนุนและลูกค้าหายแน่นอนถัดมานะครับบอกว่าผมว่า เห็นแก่ ยอดครับได้ตังคนอื่น เลยไม่สนใจถัดมานะครับบอกว่า ถึงจะเป็นห่วงลุงพลแต่ถ้าลุงพลไม่ออกมาปกป้องป้าบุหลันทนายตั้มบ้างเลยน่ะแบบนี้ไม่แฟร์เลยลุงปล่อยให้พวกนี้มาด่าได้ไงทั้งที่ทนายตั้มกับทีมงาน มาช่วยด้วยใจ ลุงต้องปรามนกแสกบ้างงั้นคงไม่ติดตามลุงแล้วถัดมานะครับบอกว่า เมื่อก่อนน่ะเก็บอาการทำพูดเสียงนุ่มนวล วางมาดเป็นคุณนาย พอถูกขุดหนักๆเข้าน่ะ เป้าบ่อยๆสันดานหยาบคายเริ่มออกหนักขึ้นทุกวันถัดมานะครับบอกว่า แค่เห็นก็ขยะแขยงจะแย่ไม่เคยเข้าไปฟังมันไลฟ์ ขอส่วนบุญเลยบอกตรงๆถัดมานะครับบอกว่า ไม่แปลกเวลาคนอื่นโดนกวนสมุนกกอกกระทำพากันไปนอนนาหมด จะรับรู้อะไรล่ะ ยังไม่ลอยกระทงฝนยังตก อากาศดีเลย แต่วันดีคืนดีน่ะคนอื่นไม่ยอมเป็นกระโถนไม่ยอมเป็นพระอิฐพระปูนอีกต่อไป ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปฐมบทนิทานไอซอ ก่อนที่นกแสกจะเริ่มเกริ่นถึงไอซอ นกแสกติดต่อแอดอาคมทางไลน์ เล่ามาแบบนี้ป้าได้รับทราบด้วยเพราะเราตกลงกันแล้ว กับแอดอาคม ในการแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวกับคดีทั้งหมดเพื่อจะวิเคราะห์ร่วมกันป้าแนะนำแอดคมไปว่าต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแจ้งทนายตั้ม ว่านายซอมีตัวตน และเรื่องเล่าของเขามีความน่าเชื่อถือ ป้าติงเรื่องเวลาเสียชีวิต และเรื่องประจักษ์พยานที่เห็นชมพู่ไปซื้อน้ำแข็ง ตอน 8:30 น.ได้รับคำตอบง่ายๆเพียงว่าคนอื่นโกหกเรื่องของฉันสิจริงแท้แน่นอนที่สุด เมื่อขอดูหลักฐานที่เขาระบุว่าเห็นแล้วตรวจสอบมั่นใจแล้วนกแสกกลับบ่ายเบี่ยงอ้างความไว้ใจป้าถึงให้แอดคมตอบไปว่า ถ้าเป็นแบบนั้น ให้ติดต่อทนายเองผ่านชัยพลหรือผ่านทนายสก.ก็แล้วกันเราน่ะทำต่อไม่ได้ ถ้าไม่เห็นหลักฐาน จากนั้นนกแสกก็เริ่มเกริ่นนิทาน แถมยังยืนยันว่าส่งเรื่องให้ทีมทนายแล้ว ทีมทนายรับรู้ ใช่ค่ะ เรารู้เพราะคุณบอก แต่เรายังเชื่อไม่ได้เพราะ ยังไม่ได้ตรวจสอบเอง แต่นกแสกเอาไปยืนยัน แถมยังยืนยันว่าทนายตั้มรับรู้ ทั้งที่นกแสกไม่เคยติดต่อกับทนายตั้มเลยสักครั้ง แต่แอบอ้างว่าทำงานเบื้องหลัง สนับสนุนช่วยทนายตั้ม แบบนี้ไงคะ อีฉันถึงต้องแสดงข้อเท็จจริง อ่านกันเอาเองนะคะ ถ้าเป็นคุณน่ะ คดีสำคัญแบบนี้ คุณกล้ารับรองพยานหลักฐานง่ายๆ โดยไม่ตรวจสอบ หรือ เชื่อง่ายๆทั้งที่ ขัดกับผลชันสูตร และหลายๆเรื่องหรือคะ นกแสกเชื่อ แต่คนทำงานจริงเชื่อไม่ได้ค่ะ น้ำหนักไม่เพียงพอ แค่ลมปาก ซึ่งถ้าหากใครอยาก อ่านนะครับที่เป็นการแชทคุยไลน์นะครับ สำหรับแอดมินกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนกับบุคคลที่อ้างในเรื่องของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนได้เลยครับ